ข้างหน้าชมพูครับป๋า
เออ
แต่ครึ่งท่อนหลังเนี่ยสีส้ม
โหแล้วไปข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย
เป็นชุดตกแต่งครับ ผมเรียกว่าลายกระหนกไทยแล้ว <laughs> เหมือนครับป๋า
เป็นยังไง
ประตูเนี่ยไฟฟ้าอยู่แล้ว
อ่า อ่า อันนี้คุ้นเคยเลย
คุ้นเคยครับ
เพราะว่าเป็นลายรถแข่งฟอร์มูล่าวันในอดีต
ครับ ถูกครับ โอ้โหป๋าแฟนพันธุ์แท้
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธโลตัสอ่าแล้วก็เจอกับน้องวัน
ครับ สวัสดีครับป๋าไปเยี่ยมบ้านป๋ามาแล้ว
ใช่ไหม ไปเยี่ยมบ้านมาแล้วนะครับ
นะครับ
วันนี้มีอะไรมาอวดที่
วันนี้ในงานครับไฮไลท์ของเรามีสองคันครับ
ฮะ
แต่ว่าจะมาในคอนเซ็ปต์เดียวกันคือ Lotus Bespoke Chapman
Bespoke นี่คือการเรียกว่า customize
ตามใจฉันสั่ง
ตามใจฉัน
อ่า
อ่าอยากได้อะไร
เรามีเมนูให้
อ๋อมีเมนู
คุณชอบชิมแบบไหนเราปรุงให้
อ่า
อ่า
นี่ก็คือข้างหลังเรานี่เอง
นี่ครับผม
อ่าไปดู
อ่า
ทำไมสีมันแบบ โอ้โห
ดูข้างหน้า
มันจี๊ดจ๊าดเหลือเกิน
ข้างหน้าชมพูครับป๋า
เออ
แต่ครึ่งท่อนหลังเนี่ยสีส้มครับ
อะไร ไหนดูดิ
นี่ครับป๋า
มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่ครับป๋า
เออเออ
เห็นไหมครับ
ไม่สังเกตนี่ไม่รู้อันเนี้ย
ประมาณครึ่งเสาเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งก็คือสีส้มนี่อาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้ว
เออ
นะครับ
โอ้โห
อันนี้เรียกว่าเป็น blossom
ดู เหลือบด้วยนะ เหลือบ
เหลือบครับเหลือบครับ สีแท้นะครับ
เหลือบ
ไม่ใช่สติกเกอร์นะ
อ่า นี่เหลือบนะครับ โห แล้วไปข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย
ข้างล่างนี่มาเป็นชุดเลยครับป๋า
เนี่ย
เป็นชุดตกแต่งครับ ผมเรียกว่าลายกระหนกไทยแล้ว <laughs> เหมือนครับป๋า
นึกว่าแบบ เอ่อ อะไรนะ เป็นลายกระดาษของขวัญ
ผมเรียกว่าลายกระหนกด้วยครับป๋า
ลายกระหนกนะฮะนี่ดู
นะฮะ อันนี้ครับ
อันนี้ก็ปกติใช่ไหม
ปกติครับมีอยู่แล้วครับป๋า
ฮะ ข้างล่างก็เป็นคาร์บอน
อันนี้ก็ เหมือนเดิมครับป๋าแต่ว่าสิ่งที่มันจะต่างไปเนี่ยคือตรงนี้ครับ
อ่า
เรามีชุดแต่งที่เป็นตัวนี่ครับ Lotus Bespoke Chapman จะเป็นชิ้นขึ้นมานะครับ
นี่ ดู
เป็น hard carbon นะครับ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เลอะมือนะครับป๋า
อ่า เป็น forged carbon ใช่ไหม
อ่า forged carbon ครับ ถ้าเรียกกันตรงๆนะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีตัวดุมล้อดุมล้อเราเนี่ย
ล้อ
อันเนี้ยดุมล้อก็จะพิเศษหน่อยข้างหน้าจะมีดุมล้อคาร์บอนนะครับ
อ่า ดุมล้อ
ตัวดุมล้อเรามีแต่งเป็นคาร์บอนด้วยแต่ว่าคันนี้จะเป็นปกติ แต่ว่าถ้าจะเป็นคันแบบจริงๆครับป่าคันนู้นยกตัวอย่างเฉยๆครับจะเป็น
อ๋อ อ่า อ่าเป็นคันนู้น
นะครับ
อ่าดูคันนี้ก่อน
แต่คันนี้ครับไฮไลท์จริงๆเนี่ยคือข้างในครับ
ข้างในเป็นยังไง
ประตูเนี่ยไฟฟ้าอยู่แล้ว
อ่า
นะครับ
อ่าตัวก็เหมือนกันเหมือนรุ่น
เหมือนกันครับ
ปกติอ่ามีกล้อง
ใช่ครับ ถ้าป๋าไม่สังเกตเนี่ยป๋าเห็นสีไหมครับ
อ่า
สีเนี้ย bespoke นะครับ คือตามใจฉันสั่งได้
อ๋อ
อ่าแต่คันนี้
สีม่วงเลยนะ
แต่คันนี้ต้องบอกก่อนว่ามาในธีมเป็นตัวคอลเลกชันนะครับ
อ่า
ก็คือมีจำนวนจำกัดที่ผลิตมา
อ๋อกี่คันกี่คัน
นะครับภายในสีม่วงนะครับ
อ๋อนี่งานลาย
ใช่ครับนะครับไปในคอนโซลด้วยไหมครับ
ลาย
มีเพชรด้วยครับ
โซน
เป็น gemstone
โอ้มีเพชรโอ้
นะครับ
มีเพชรมีเพชรนี่เดี๋ยวให้ดู มีเพชรด้วย
นี่ครับ ซึ่งใน Bespoke เนี่ยจะมีแต่งลายอื่นได้ด้วยนะครับ
อ่า
อาจจะเป็นลายแบบเหมือนเป็นลายโทนเครื่องเสียง หรือว่า
อ่า
จะเป็นลายในรูปแบบของดาวทางทิเบตก็ได้ มีมี
อ่า
present อยู่
อ๋อ
นะครับ อันนี้คือ Bespoke จริงๆนะครับ
ฮะ
สีมันม่วงนี่ก็ใช่
<laughs> มันม่วง
นะ ครับ มันเหมือนสีมันม่วงครับป๋า
เออข้างหลังเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นี่เอาประตูพี่ดอนนั่นอยู่นี่เปิดเองครับ
นี่ครับม่วงเหมือนกันครับ หลังเบาะยังม่วงเลยครับป๋า
บอกว่าม่วง
ชุดผมก็อีกแบบหนึ่ง
อ่า
นะครับ ซึ่งในเมืองนอกเนี่ยครับป๋ามันจะมีทั้งสีน้ำเงินด้วย
สีที่นั่ง อ่า
นะครับ สีน้ำเงินเข้มแล้วก็สีฟ้าอ่อนท้ายและข้างในก็เป็นเบาะสีทะเลคราม
อ่า อ๋อ
อ่าคือซีรีส์นี้เขาจะไม่ได้มีแค่สีคันนี้เขาจะมีสีอื่นด้วยน้ำเงินเขียวแล้วก็สีดำคาราเมลดำแบบนี้ครับแต่ว่าข้างหลังเป็นสีทองแบบน้ำตาลอ่อนๆอ่าอันนี้คือตระกูลคอลเลคชัน
อ่า อืม อ่า
Bespoke ที่เปิดตัวมาก่อน
อ่า
นะครับประตู
แล้วเนี่ยยกตัวอย่างคันนี้เนี่ย
ครับ
Bespoke ไปเท่าไหร่
อ่าราคา
เพิ่มตังค์ไปอีกเท่าไหร่
ราคายังไม่ official ครับป๋า
อ๋อยังใช่ไหม
วันนี้เราก็เลยยังไม่ได้ประกาศ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเตรียมลงความสนใจไว้ได้ แล้วเดี๋ยวเรามานั่ง config กันในตอนที่ราคาออกแล้ว
อ่า อ่า
นะครับ
ก็ต้องมา complete กันหน้าจอเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะ
แต่ว่าอีกคันหนึ่งครับที่เป็น
อีกคันหนึ่ง
คันนี้ครับป๋า
อันนี้คุ้นเคยเลย
คุ้นเคยครับ
เพราะว่าเป็นลายรถแข่ง
ครับผม
ใช่ไหมของ Lotus
อันนี้ ใช่ครับ
Formula One ในอดีต
ถูกครับ โอ้โหป๋าแฟนพันธุ์แท้
โอ้โห
นี่ครับลายข้างๆนี่เลย
ดำทองดำทอง
นะครับ
นี่โหมันนี่เป็นรูปรถแข่งเลย
อ่าใช่ครับ
Formula One
อันนี้จะเป็นลายของเขาเลยนะครับ
อ่ะ นี่สวย
อันนี้เราเรียกว่า Black Gold Series
อ่ะโอ้ยเราเป็นดำแบบระยิบระยับ
ใช่ครับ
นี่มีเกล็ด
ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ อันนี้สีจริงนะครับป๋า
สีจริง
นี่ครับลายธง British ครับอ่า
นี่ ของอังกฤษเลยนะฮะ
นะครับ ดุมล้อก็เป็น
ดุมล้อ
ลายคาร์บอน
ดุมล้อ
เป็นแบบ gold นะครับ
นะ คาลิเปอร์
strip gold เลยนะครับ
นี่เส้นขอบ
ใช่ครับนี่ก็เส้นสีทองเลยนะครับ
มีคาด
ใช่ครับคันคันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภายนอกมากกว่านะครับป๋า
สวยอ่ะ นะ
แต่ว่าข้างในจะเป็นสีที่เราสามารถ config ได้อยู่แล้ว
อ่า
นะครับแต่
อ๋อข้างในเขาก็เป็นเบสแบบ
ใช่ครับ แต่ตู้เนี้ครับป๋าอันนี้คือตู้
อ๋อทองทองอ๋อนี่ตู้ตู้
อันนี้จริงๆครับ Bespoke
ตู้ bespoke
นี่ครับป๋าพวงมาลัย
อ๋อ
นี่พวงมาลัยแบบ gold carbon
ฮะ
นะครับ อันนี้ก็สั่งได้ นะครับ ที่สำคัญคือ scuff plate ข้างประตูครับป๋าเราสามารถสลักชื่อหรือว่าน้องหมาได้
<chuckles>
นะครับ อันนี้กิมมิกน่ารักน่ารักครับ อาจจะแบบถึงน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
วันเกิดน้องหมาหรือว่าคนในครอบครัวเราก็ทำได้เหมือนกัน
อ่า เอลซ่า
อันนี้ก็เป็นตัวโลโก้นะครับ
โอ้
อันนี้ก็เป็น scuff plate สำหรับติดตรงประตูนะครับ
อืม
แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นวัสดุหนังกับสีนะครับ เราจะเลือกได้ว่ารถเราจะ mix แบบไหน
อ่า
ภายในเป็นสีแบบไหน
อืม
นะครับ แล้วก็มี strip เราสามารถเย็บเป็นลายอย่างนี้ได้เหมือนกัน
อ่า
นะครับ
โอ้โหเป็นรูปดอกไม้เอ้ยรูปใบไม้
กิมมิกเยอะครับ ใช่ครับ ส่วนนี้ก็เป็น stitching นะครับ เราเลือกได้ว่าจะเอาไหมแบบไหน
ฮะ
นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นลายปั๊มหัวหมอน
อืม
หัวหมอนคนขับ จะปั๊มชื่อตัวเองก็ได้ นะครับ
ได้หมด
ใช่ครับป๋าจะปั๊มว่า Luxman ก็ได้ที่หัว
อ่า
นะครับ
<chuckles>
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์
นี่
bespoke ที่เราเอามาโชว์คร่าวๆก่อนครับป๋า
ฮะ
ใช่ครับ
ยอด
ป๋าถูกใจขนาดไหมฮะ
ก็ชอบสีดำทองเนี่ย
อ่าเห็นไหมโดนตกกันเยอะ
<chuckles> ชอบดำทอง
ครับ แต่ดูภายในได้ครับป๋า
ขอดูภายในนิดนะฮะ
ได้ครับ
ภายในเป็นไงบ้าง
อันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับป๋า
อ่า นี่
นี่ครับ
สีสีเบจ
ก็จะล้อไปกับภายนอกนะครับ
ฮะ
ซึ่งภายในอันนี้เราสามารถ config ได้อยู่แล้วนะครับ เป็นสีอย่างนี้เลย
ใช่ อืม
ครับผม
สวยงาม อืม แล้วจะมาเมื่อไหร่
ครับ
Bespoke
เร็วๆนี้ครับ คิดว่าประมาณช่วงสิ้นปีหรือว่าอาจจะเป็นช่วงปีใหม่เลย ก็จะเริ่มเลย
สำหรับใครที่สนใจรถ Lotus นะครับ ก็สามารถมาชมได้ที่บูธ Lotus ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ครับ